สวัสดีครับพี่ตับปลาสวัสดีครับ เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้โอ้โหแดดร้อนนะ ไปเงียบๆไปพี่ <laughs> อยู่เงียบๆไปพี่ <laughs> ตัวที่ผมเลือกนะครับเป็นตัววูคองนะครับหรือว่าหงอคุงนะเขาเรียกไงไอ้จ๋อนะครับในเรื่องอะไรวะไซอิ๋วเออเดี๋ยวจะรีบฟาร์มก่อนนะครับหน้าที่ของเราคือฟาร์มนะแต่เราจะฟาร์มแบบไม่น่าเบื่อนะครับด้วยสูตรฟาร์มไปฆ่าไปไอสัตว์โดยการที่วูคงเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนกันนะเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนพอถึงช่วงหนึ่ง <laughs> เช่นเช่นตกข้างล่างเนี่ย <laughs> เอ้าเพื่อนโดนฆ่าตายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการมันเนี่ยมาแล้วครับพี่ มาแล้วครับ พี่มาแล้วครับพี่มาแล้วครับเอาไงครับเอาไงครับเอาไงครับอืมจริงอืม อืมเก็บเก็บพวกเลือดน้อยอะครับ นะครับฟาร์มไปฆ่าไปครับสูตรผมครับ <laughs> พอเราฟาร์มจนถึงมี skill สามเมื่อไหร่นี่ต้องบอกว่าฟรีนะครับ พวกนี้ต้องเรียกว่าผมฆ่าฟรีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวจะโชว์ว่ามันฟรียังไงนะโอเคข้างบนนี้นะครับโอ้โหเลือดน้อยมาก น่ากินมากเดี๋ยวกูรอกูแป๊บกูเอา skill สามก่อนถ้าเราได้ skill สามเมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่า หมูหมูเห็ดเป็ดไก่บอกเลย เฮ้ยตอนนี้มันกำลังเล่นชิบหายแล้ว อึ๊บ อึ๊บหมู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 เลยมันเลือดเหลือน้อยกูรัด <laughs> กูไปรับเพื่อนเฉยเลย ไม่เป็นไรเราไปจัดการยอนตรงกลางนะครับแก้ตัวแก้ตัวคราวนี้แหละไอยอน คราวนี้แหละไอยอน คราวนี้ไอยอนไอยอนไอยอนหมูเลย เห็นไหมครับได้ skill สามหมูไปหนึ่งไปหนึ่งเราไปหมูข้างล่างก่อนเพื่อนเพื่อนชิบหายแล้วเอ้าทำไมเพื่อนถึงปล่อยอ๋อเพื่อนมาเอามังกร เพื่อนมาเอามังกรก็เลยปล่อยชี้นี้ไว้ข้างล่างยืนโดดเดี่ยวเหงาไหมเนี่ยฮะหืมจะปล่อยมันอยู่ข้างล่างนี่หืมหืมหืมมันไม่มีเพื่อนเห็นไหมเนี่ยฮะ ไอ้สัส ข้อคิดสำคัญนะครับอย่ากลับมาไอ้สัสกลับมาทำไม <laughs> กลับมาก็ตายดิไอ้โง่โอเคเราจะไปฟาร์มต่อนะครับอย่างที่ skill สูตรของเรานะครับฟาร์มไปฆ่าไปนะเดี๋ยวฆ่าตัวนี้ก่อนเนื่องจากข้างบนคือแบบเพื่อนค่อนข้างที่จะลำบากเฮ้ย แต่เราจัดการข้างล่างได้นี่หว่า ข้างบนปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อนสู้ไปนะครับเราจัดการข้างล่างอะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือ โอเคนะครับไม่ต้องสนใจนะครับที่เอ่อมันขึ้นหัวกะโหลกหนึ่งอันก็คือแบบ เท่เกินไปครับก็เลยสะดุดล้มตายนะครับ <laughs> ไม่ใช่โดนลุม <laughs> โดนลุมฆ่าเลยเฮ้ยชินี่ ชินี่วอนกันไปละวอนกันไปละ ชินี่วอนกันไปละเออจริงเนี่ยไม่น่าวอนอย่างนี้เลยเออ นะ คนเราชีวิตก็สั้นๆนะไม่น่าวอนเลยปะนึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึง <laughs> เพื่อนมึงไปวอนทำไม เพื่อนเราแม่งแบบวอนสัตว์เลย อะไรอะไรอะไร อะไรมาตีที่ป้อมมาเป็นอะไร เป็นอะไร ฮะให้ให้กูลงโทษยังไงดี ให้กูลงโทษอย่างไร ไม่เข้าใจเลยจริงๆไอ้พวกที่ชอบมาฆ่าตัวตายเช่นแบบนี้แบบนี้ยังไงล่ะแบบนี้เอ้ยทำไมเมื่อกี้ตีไม่เข้าวะ ตอนนี้ตีเข้าแล้วอุ้ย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  ชิบหายแล้วโอ้โห skill มันแรงมาก กูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้ว ชิบหายแล้ว กูขอดูเลือดหน่อยโอเค เออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงจะตามไปข้างในทำไม ใช่ชิบหายแล้วทุกคน เรากลับบ้านไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าถ้าเรากลับบ้านไปไอ้ที่นี่จะต้องมาบุกป้อมเรา ทางเดียวก็คือเก็บเลือดครับ เราต้องเก็บเลือดอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะมาจัดการป้อมข้างล่างนะครับ โอเคเราได้เลือดละพอสมควรละเราอาจจะฆ่ามันไม่ได้นะครับแต่ว่า ด้วยความเชื่อ <laughs> กูไม่ยุ่งแล้ว เพื่อนเพื่อนมาช่วยดิเพื่อนช่วยกูด้วยกูอยากร้องไห้กูอยากตายมากเลยเพื่อนโอ้ไม่นะ มาดิมาดิ นี่มึงเจ๋งมากเหรอเจ๋งมากปะโอ้ยโอ้ยแหลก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  อืมอืมอืม ชื่อน้ำมันโหดชื่อน้ำมันโหดนะครับ เออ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 เอาไงอ่ะมาอีกดิ มาอีกดิ เมื่อกี้แหลกตอนนี้กูไม่แหลกแล้วทำไม ทำไมทำไมทำไมหรอทำไมหรออืมซ่ามากหรอ ซ่ามากหรออืมเมื่อกี้เกือบเกือบเกือบตายเกือบตายแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อนตอนนี้เราฆ่าไปแปดคิวนะครับ ตอนนี้ยอนหน้าตบมากเลย เรายอนหน้าตบมากเลยเราไปตบตอน <laughs> ตบตอนเราไปตบยอนกันดีกว่ารู้สึกว่ายอนจะโดนตบไปแล้วนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปตบข้างบนดีกว่านะไปช่วยข้างบนเอาไอ้สัตว์กูมาข้างบนข้างบนเคลียร์เฉยเลย ไม่เป็นไรกูเล่นมังกรแป๊บ กูเล่นมังกรเก็บเวลแป๊บ อืมถ้าเวลเราเยอะเมื่อไหร่นะครับเราสามารถฟรีได้ทุกคนเลยนะผมมาเก็บป่ามันโดยที่มันไม่รู้ตัววะ เอาไงกับไอ้นี่ดีวะอุ้ยอุ้ยอะไรพี่อะไร อะไรอะพี่ อะไรอะอยู่ๆก็วิ่งมาพี่ไม่ทันตั้งตัวเนี่ยฮะ พี่มาทำไมอะพี่ผมไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหเอะอะนี่วิ่งลงอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้สงสัยแบบคุยโอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันลิงกระจอกนะกูสามารถจัดการมึงได้แต่จริงไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย อืมอืมอะไรอะพี่อะไรอะพี่เก็บหมดแหละ เก็บหมดอะพี่ โอ้ไม่ได้เลยนะเนี่ยทีมมันเนี่ยอืมอืมอืมไล่ตีป้อมมันเลยเอาล้างแค้นมันมาล้างแค้นมาเฮ้ยสัตว์มึงตีป้อมกูเฮ้ยกูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์ อืมอืมตีป้อมเหรอพี่พี่พี่ตีอะไรพี่ตีอะไรพี่ตีอะไรบอกผมก่อนดิเอออ้าวอ้าวอ้าวพี่ตายเฉยเลยเอา อ้าวอะไรอ่ะพี่ไม่ได้เนี่ยไม่ได้ละ ไม่ได้ละพี่ เฮียกูเอามังกรคนเดียวดีวะ <laughs> ไม่น่าจะได้นะในประวัติศาสตร์ <laughs> ในประวัติศาสตร์เวลแค่นี้ไม่น่าจะเอามังกรได้นะ เฮ้ยแต่ ผมชอบพวกพี่ๆพวกนี้ว่ะ ผมชอบพวกพี่พวกนี้โอ้ยไม่ชอบเลยพี่โอเคโอเคงั้นพี่เอาผมก่อนนะพี่เอาผมก่อนพี่พี่เปิดผมก่อนนะพี่เปิดผมก่อนนะผมโกรธนะโกรธนะอืมพี่เปิดผมก่อนนะอืมผมวิ่งนะพี่ผมวิ่งนะพี่อืมเอาเอาผมก่อนนะเอาผมก่อนผมมีเพื่อนนะพี่ผมมีเพื่อนนะพี่เอาเอา เอา พี่ทำไมตายง่ายจังเอออุ้ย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  ข้างบนดูเดือดมากมาเก็บเลือดก่อน มาแล้วพี่โอ้โหพี่ออนพี่ออน พี่ออนครับ พี่ออนใจเย็นนะพี่ค่อยๆคุยกันนะพี่ เออใจเย็นเงียบก่อนเงียบก่อน <laughs> พี่พี่ออนอยู่เงียบๆก่อนนะครับเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน โอเมก้าโอเมก้าสามได้จากปลาพี่ตับปลาพี่ตับปลาสวัสดีครับพี่ตับปลาสวัสดีครับ เป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้โอ้โหแดดร้อนนะ ไปเงียบๆไปพี่ <laughs> อยู่เงียบๆไปพี่ <laughs> ไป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 ไอ้หนูไอ้หนูเข้าไปได้เวลาลอยป้อมแล้ว วู้ วู้วู้ อุ้ยพี่ตับปลาพี่พี่อย่าทำผมดิโอ้กูก็ไปเดินโง่ๆให้มันฆ่านะเฮ้ยข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง อ๋อนี่คือแผนพี่เหรอเนี่ย รอให้พี่ตับปลาฆ่าผมแล้วพี่ก็จะมาล่อข้างล่างอ่ะเนี่ยฮะพี่ พี่ แผนพี่เนี่ยมันเยี่ยมจริงๆเลยเงียบๆก่อน <laughs> เงียบๆแป๊บนึงนะพี่นะจัดการไอ้พวกนี้แล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะชนะได้แล้วเอ้ยรู้สึกว่าชนะได้เร็วเย้ เว้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ยถือว่าเป็นการกลับมาเล่นที่สง่างามพอสมควรเลยนะจะได้ เอ็ม วี พี ป่ะวะ โอ้ไม่ได้อ่ะโอ้โอ้ พี่โจ๊กเกอร์เอาไปแล้วพี่โจ๊กเกอร์คำคมได้ไปแล้วโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นอีกก็สามารถบอกได้นะครับแล้วก็ ผมชอบพี่ตับปลามากเลยโอเคงั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไอ้เหี้ย